ขนมจีบรสเด็ดอยู่ฝั่งตลาดเก่าเทศบาลนครยะลา ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านเล็กๆ ตั้งวางโต๊ะขายขนมอยู่ริมถนน โดยจะทำขนมจีบปั้นกันสดใหม่ ต้มกันในหม้อร้อนๆ ให้ลูกค้าได้ซื้อไปรับประทานในช่วงเช้าๆของทุกวัน ซึ่งจะมีลูกค้ามายืนรอกันอย่างต่อเนื่องสำหรับการทำนั้นจะทำไปขายไป โดยที่ทางเจ้าของร้านคุณอุมาพรรัตนานิกรการ ได้หมักไก่สับทำเป็นไส้ขนมจีบไว้แล้วทำสดใหม่ทุกวัน รวมทั้งน้ำจิ้มที่จะทำมาจากที่บ้านที่เป็นสูตรของทางร้าน พอถึงช่วงขายจะนำแป้งเกี๊ยวมาห่อกับไส้ต่างๆ ที่มีสีไส้ ไม่ว่าจะเป็นจีบปูอัด จีบเห็ด จีบไก่ จีบกุ้ง แต่ละวันนะคะใช้แผ่นเกี๊ยววันละต่อวัน 4-5 ห่อ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะนำขนมจีบใส่หม้อลงในน้ำเดือดต้มไปจนสุกใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที แล้วนำขึ้นมาวางให้กับลูกค้าได้เลือกซื้อ เมื่อลูกค้าเลือกไส้ได้แล้ว ก็จะนำขนมจีบใส่กล่องโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวหอมๆเพื่อเพิ่มความรสชาติความอร่อย ใส่น้ำจิ้มพร้อมกับผักเสิร์ฟให้กับลูกค้า โดยขายลูกละ 5 บาททุกไส้ค่ะ
ทางพนักงานของร้านก็บอกว่าในร้านเปิดมาเมื่อช่วงประมาณปลายปีที่แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยจะขายอยู่ที่ตลาดประชาชื่น ตอนนี้มาเปิดใกล้บ้านที่ตลาดเก่าแทนนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบแบบจีบไก่ ไม่ใช่ไปจีบไก่นะ ขนมจีบไก่ แล้วก็จีบปูอัดที่ร้านก็จะทำวันต่อวันขายหมดทุกวัน เปิดตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ6โมงครึ่งจนถึงเวลาประมาณ 11 โมงถือว่าแล้วก็หยุดทุกวันจันทร์เลยนะครับ ใครมีโอกาสก็ไปลองชิมกันได้นะครับ